ขยับเข้ามาในพื้นที่ชั้นในนะครับแถวแถวกรุงเทพมหานครเชื่อมต่อไปที่พระนครศรีอยุธยาอันนี้เป็นเหตุที่ค่อนข้างน่ากลัวนะฮะเป็นเหตุที่มีโจรในคราบผู้โดยสารไปปล้นแท็กซี่นะฮะ
ครับ อืม คือส่วนใหญ่เราชอบเจอว่าผู้โดยสารน่ะเจอโดนภัยจากคนขับรถแท็กซี่
โดนแท็กซี่
แต่อันเนี้ยกลายเป็นคนขับแท็กซี่เนี่ยโดนผู้โดยสารกระทำ
แล้วคนขับแท็กซี่ที่ว่าเนี่ยอายุ 50 ปีแล้วนะครับโดนขวานจามหัวกันเลยทีเดียวนะอันน่ากลัวมากๆนะครับคือเขาถูกโจรในคราบของผู้โดยสารเนี่ยจี้ชิงรถนะครับแล้วก็ใช้ขวานเนี่ยฟันไปที่หัวและคอโอ้โหอันนี้เหมือนกะจะให้
อืม อุ๊ย ครับ โอ้โฮ อืมกะจะให้เสียชีวิตอืม
ถูกต้องนะแล้วโดนแขนอีกด้วยนะครับได้รับบาดเจ็บจนเอ็นฉีกต้องเย็บเบื้องต้นนะ20
ครับ
เข็มพอไปแจ้งความกับตำรวจนะครับตำรวจเองนะทางผู้เสียหายก็บอกว่าตำรวจเองตั้งข้อหาแค่ทำร้ายร่างกายนะครับแต่ดูพฤติการแล้วนะมันน่าจะได้มากกว่านั้นหรือเปล่า
เฮ้ย อืม มันควรจะต้องเป็นพยายามฆ่าไหม หรือว่าฆ่าโดยเจตนาหรือเปล่า อย่างเงี้ยนะครับ
เขาก็เลยมาร้องเรียนเพจสายไหมต้องรอดนะครับว่าช่วยดำเนินการอย่างไรได้บ้างเพิ่มเติมในส่วนนี้ให้เรียกว่าให้มันสมค่ากับความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ อืมครับ
ผู้เสียหายเนี่ยเขาเล่านะครับว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 24 มกราคมที่ผ่านมาตัวเขาเนี่ยพี่แท็กซี่เนี่ยนะครับรับผู้โดยสารเป็นผู้ชาย1คนนะจากซอยนวลจันทร์16เขาจะให้ไปส่งที่วังน้อยพระนครศรีอยุธยานะครับก็ตกลงกันเสร็จขึ้นรถไปนะครับเมื่อไปถึงที่ที่เขาบอกว่าจะลงเนี่ยผู้โดยสารบอกว่าขอสแกนจ่ายได้ไหมพี่นะฮะแล้วก็จ่ายรวมกันนะระหว่างค่ารถกับค่าทางด่วนรวมๆกันแล้วเนี่ย567
ครับ
บาทนะครับแต่พอโอนไปโอนมานะครับเปิดสลิปดูเนี่ยโอนมาให้แค่57
ครับ
สตางค์
ฮะ ไม่ถึงบาท
50 ไม่ถึงบาทนะแล้วเขาบอกว่าแอปธนาคารมีปัญหา
โอ้
ขอสแกนใหม่ได้ไหมนะพอสแกนซ้ำๆอยู่อย่างนั้นก็ไม่ได้นะครับเขาก็อ้างอยู่ตลอดว่าแอปธนาคารเนี่ยมีปัญหาทีนี้ทำไงล่ะนะทางโจรในคราบ
ครับ อืม อืม ผู้โดยสาร
ผู้โดยสารเนี่ยก็บอกว่าขอไปที่ตู้ ATM ได้ไหมไปกดเงินแต่พอไปจอดที่หน้าตู้
อืม
ATM ยังไม่ทันตั้งตัวเลยนะ
ครับ
ขวานฟันมาที่คอทันทีเลยนะที่หัวทันทีเลยนะครับเขาเลยพยายามที่จะลงจากรถเพื่อไปขอความช่วยเหลือจากคนแถวนั้นนะครับ
โอ๊ย ครับ อืม
ก่อนที่คนร้ายซึ่งอยู่บนรถแท็กซี่นะขับแท็กซี่หนีออกไปเลยนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าโชคดีนะครับอาการไม่ได้หนักมากนะครับคนขับแท็กซี่เลยโทรไปหาเจ้าของบริษัทนะครับให้ตัดสัญญาณรถนะครับเพื่อให้รถมันดับคือใช้ไม่ได้เดี๋ยวนี้มัน GPS นะมันสามารถที่จะ
ครับ อ้าว ครับ อืม อืม อ๋อ ใช่ครับ
สั่งตัดเครื่องยนต์ได้เลยนะครับจาก
โอ้โฮนับถือเรื่อง
ระยะไกล
ความมีสติมากๆเลยอะ
นะแล้วก็โชคดีที่บาดเจ็บไม่มากนะฮะไม่นั้นเขาคงไม่มีสตินะจนเขาไปเจอรถเนี่ยจอดทิ้งไว้ที่คลอง4และในรถก็พบขวาน
อืม
เล่มที่ใช้ในการก่อเหตุด้วย
ครับ
ต่อมาทางตำรวจก็จับกุมคนร้ายได้แล้วนะครับแต่ตั้งข้อหาชิงทรัพย์ทำร้ายร่างกายและพกพาอาวุธไปในเมืองโดยไม่มีเหตุอันควรแต่เจตนาของคนร้ายเนี่ยมันดูเหมือนถึงขั้นพยายามฆ่านะครับจึงทำให้รู้สึกกังวลตัวผู้เสียหายเองเลยมาร้องเรียนกับเพจสายไหมต้องรอดเอาไปฟังเสียงผู้เสียหายกันหน่อยครับ
ครับ นั่นน่ะสิ
ทีแรกที่โดนที่หัวทิ่มลงไปไม่รู้ โดนอะไรมึนมากหรือว่าอะไรหล่นใส่รถหรือเปล่ายังตัวเองไม่รู้สึกตัวอะไรเลยนะความที่มึนน่ะ ตะเกียกตะกายจะลงสัญชาตญาณนะพี่พอรู้สึกตัวนะ ก็เปิดประตูจะลงติด belt ประตูเปิดแล้วแต่ติด belt ก็มาควาน belt ก็มันก็กระหน่ำฟันอยู่ก็ยกแขนรับลงมายืนตรงข้างประตูนะหนีนะลงมายืนข้างรถ ยังตามผมวนมาด้านหลังเดินมาหาผมอีกอ่ะ จะทำร้ายผมอีกผมก็อ้อมไปอยู่อีกตรงด้านซ้ายประตูด้านซ้ายของผู้โดยสารด้านหน้า ผมก็เรียกตะโกนเรียกคนช่วยไงช่วงที่ลงมาผมก็ตะโกนเรียกห่วงคนที่มาดูแล เขาต้องเดินทางเขามีค่าใช้จ่าย แต่เราไม่มีทุนนะพี่ ห่วงเขาให้หมด
แล้วตอนนี้คดีเป็นยังไงบ้างครับ
คดีหลังจากนั้นโทรถามตำรวจเขาบอกจับได้แล้วแต่ไม่แจ้งว่าโทรศัพท์ผมก็ไม่รู้ว่ายังไง ต้องโทรไปถามเขาบอกว่าโทรศัพท์ก็ได้นะ ได้ขึ้นมาแล้ว แล้วผมก็ได้นั่งดูข่าวเห็นเขาแจ้งข้อกล่าวหาไปว่าทำร้ายร่างกายผมก็บอก จะฆ่าผมนี่นะทำร้ายร่างกายผมก็ไม่สบายใจผมก็ต้องมาหาที่ปรึกษาผม มีใครช่วยผมได้ผมก็ต้องให้มาช่วยผมหน่อยละ
อันนี้เสียงความอัดอั้นตันใจนะครับของผู้เสียหายนะคือเขารู้สึกว่าเขาเหมือนโดนพยายามฆ่า
อืม ใช่ครับ
น่ะแต่ว่ามีการแจ้งข้อกล่าวหาเบื้องต้นก็คือแค่เหมือนลักษณะของการทำร้ายร่างกายนะครับทีนี้นะครับทางด้านของคุณเอกภพเหลืองประเสริฐที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับเป็นผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดเนี่ยบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยประสานไปที่โรงพักพระอินทราชานะครับแล้วก็ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านทราบแล้วก็ยืนยันนะครับว่าจะดำเนินคดีในทุกข้อหาซึ่งจากการไปตรวจสอบประวัติเนี่ยพบว่าคนร้ายเนี่ยเคยก่อเหตุเผาหอพักที่วังน้อยนะแล้ว
อืม
เคยถูกจับดำเนินคดีไปแล้วด้วยนะมีประวัตินะส่วนพรุ่งนี้จะพาผู้เสียหายไปร้องขอความเป็นธรรมที่กระทรวงยุติธรรมและดำเนินการเรื่องของเงินชดเชยต่างๆด้วยครับ
ครับ